สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกแล้วนะคะ แนนพากินพาเที่ยว วันนี้แนนจะพาไปเที่ยวไหน กดติดตามค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนก็ถึงร้านเอ่อผัดไทยแล้ว มาลองชิมก๋วยจั๊บที่นี่ ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ก๋วยจั๊บมาถึงแล้ว ดูหน้าตา อืม น่าทานไหมคะ ก็เดี๋ยวไปดูหน่อย อืม น้ำใช้ได้อร่อยค่ะ ก็ขอตัวไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้แนนก็กิน หมดแล้ว นั่นก็คือ อย่างนี้เลย แล้วก็สักพักเดี๋ยวแนนจะพาไป เที่ยวเลย ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันชมนะคะ ค่ะ และตอนนี้แนนก็พาทุกท่านมาดูเสื้อผ้าของเกรซค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูช้อปปิ้งกันเลย ดูซิว่ามีอะไรสวยๆไหม ไม่แพงอะ ไม่แพงอย่างที่คิด เดี๋ยวพาไปดูกระเป๋านะ ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้เราก็ได้มาเดินที่แม่ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เราก็ได้ช้อปปิ้งกัน เยอะจริงๆ คนละร้อยสองร้อยมั้ง ดูสิอีก็วันนี้ก็ แนนพามาเที่ยวแค่นี้ แต่แต่เย็นนี้แนนจะพาไปชิมอาหารร้านจีน เดี๋ยวเราไปติดตาม อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ และแล้วเราก็ได้มาถึงร้านอาหารซูชิช่างบริษัทลูกช่างลูกชีสั่ง
Ja, zeg, dat zit er wel weer.
เสร็จแล้วค่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า จะมีโต๊ะไหม ดูบรรยากาศด้านในนะคะ เป็นทั้งบาร์ จีนชีเนส เก่าๆ ดู ดีไซน์ ไม่เหมือนใครดีค่ะ โอ้ เห็นไหม มีรถซาลาเปาด้วย เดี๋ยวถ้าเราได้โต๊ะเมื่อไหร่ก็ เราจะมาดูอาหารกันนะคะ ว่าจะได้อะไรวันนี้ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ว่า โอ้ โรแมนติกแค่ไหน ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ อืม เรามาชิมกันเลยนะคะ จิ้มซอสก่อน เป่าก่อนร้อนมาก อืม อร่อยค่ะ อืม สีเขียว
Niet bezig.
เบ็ด
Maar het is niet zo bitter.
โอลกันดิเกเบ็ดเหรอ
Ja, het is niet. Uh...
อืม ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอาหารอย่างที่สองที่แนนได้สั่งมา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งนั่นเอง อืม มาดูกันค่ะว่า อร่อยแค่ไหน เผ็ดค่ะ โอ้ เป่าก่อนร้อนๆ อืม ค่ะ และตอนนี้เวลาของแนนก็หมดลงแล้ว ก็เอาไว้โอกาสหน้าแนน จะมาทำคลิปแบบนี้อีก วันนี้ก็คงอาจจะไม่ได้พาเที่ยวแบบยังใหญ่ หรือว่ายังไง เพราะแนนไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยว ทำแต่งานค่ะ แล้วงานของแนนเนี่ย ที่ทำคลิปวิดีโอเนี่ย ก็ไม่มีใครเป็นผู้สนับสนุน จากนั้นก็เลย ต้องทำแบบนี้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นพากินมากกว่า ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมาโดยตลอด แล้วก็วันนี้ก็ขอ เอ่อ จากกันเพียงเท่านี้ เอาไว้โอกาสหน้าแนนจะทำคลิปออกมาใหม่ ก็สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคราวหน้าละกันแนนกับแนนพากินพาเที่ยวค่ะ บาย